โอเค สวัสดีฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม CZ CZ PODZONE ฮะ โอเค ตอนนี้ก็มีอัปเดตขึ้นมาใหม่ฮะ อัปเดตขึ้นมาใหม่ด้วยการซื้อของแบบไม่ต้องกด ที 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 ด้วยการใส่จำนวนเงินมานะฮะ แล้วก็ ยังไงล่ะ มีอัปเดตเวลาออนไลน์ให้ด้วยฮะ เมื่อกี้เจอโพลลิ่ง ไม่ใช่โพลลิ่งดิ อะไรล่ะ สำหรับ เออ อะไรนะ ที่ว่า ปัญหาเนี่ย ปัญหาที่ว่า โพลลิ่งสีดำเนี่ย แล้วก็ ตัวละครหัวเป็นสีอะไรพวกนี้ ผมยังไม่มีวิธีแก้นะ เพราะว่า มือถือของผมยังไม่มีอาการพวกนี้นะ ถ้ามีอาการพวกนี้เมื่อไหร่เดี๋ยว จะหาวิธีแก้ ทำไมต้องเมื่อไหร่ด้วย แต่จะหาวิธีแก้เรื่อยๆนะฮะ ก็ถ้าแก้ได้เมื่อไหร่แล้วก็จะ อัดคลิปอีกทีนึงนะฮะ ก็วันนี้ก็จะมาลอง ของใหม่ฮะ ด้วยการเปลี่ยนคลาสเป็น Archer แล้วฮะ โอเค แล้ว รู้สึกว่าเราจะซื้อ เอ่อ ธนูไฟมานะ ใช้ยังวะ วะไม่ได้สิ วะมันนักเลงนะ รู้สึกว่าจะใช้แล้วนะฮะ ไหนวะ วะอีกแล้ว เออ นี่หรือเปล่า อ๋อ เราซื้อธนูไฟแล้วธนูไฟอยู่ไหนวะ เพลงนี้ เพลง เอ่อ แมปนี้เพราะดีฮะ แบบว่า บิวอารมณ์คู่รักเลยสุดๆเลยฮะ ฟังดิ เงียบสักพักให้ฟังเพลง เดี๋ยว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 เน็ตไม่วิ่งฮะ ต้องทำใจ อ๋อ มันไม่ได้เปลี่ยน teleport นะ มันเปลี่ยน เมืองนั้นจะเป็นอีกคนนึงนะ ประมาณนี้ part ที่แล้วฮะ ไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะฮะ เอาแบบด้นสดไปเลยนะฮะ ก็ตัดอยู่บางช่วงนะ เพราะว่า ตอนนั้นอัดๆอยู่ มันก็หลุดไปก็เลยอัดใหม่นะฮะ ก็ ไม่มีอะไรนะ <laughs> โอเค ต่อกันเลยดีกว่า อ๋อ นานจังเลย โอเค นี่มันคือเมืองอะไรกัน ไม่มีแมปบอกด้วยนะฮะ โอเค มีทางไป อันนี้มันคืออะไรฮะ เห็นไหม มีทางเราก็ต้องไปฮะ จะปล่อยโอกาสนี้หลุดมือไม่ได้ ไป เดี๋ยวนะ เออ ซ้ายมือมีทางครับ แล้วก็มีทางลงนะ เอาจริงๆนะ ผมเคยเล่นในมือถือนี่ก็ครั้งแรกนะ ไม่เคยเล่นในคอมเลย ตอนนั้นยังเล่นเกมอะไรล่ะ พอยแบงค์นะ พอยแบงค์ฟีฟ่าไป โซนโฟไปนั่น ไม่เคยเล่นเกมแบบนี้สักที ก็เห็นเล่นดูในมือถือก็เลยโหลดมานะฮะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็อธิบายให้ฟังสักนิดสักหน่อยก็ได้นะฮะ อืม โอเค ออกแล้ว คลิปนี้ยังไม่ตัดต่อนะ เอาจริงๆเลยไม่ตัดต่อเลย แต่จะเอาไปปิดข้างบนนิดๆหน่อยๆนะ โอ้ยร้อนจริงๆเลย โอเคฮะ คอนเซปต์วันนี้ก็เหมือนเดิมฮะ อยากให้ cast เกมอะไรนะฮะ ก็เม้นไว้ใต้คลิปนะฮะ ก็ไม่จำเป็นต้อง CZ PODZONE ก็ได้ฮะ ก็เกมอื่นก็ได้ครับ นะ ก็อยาก cast เกมอื่นๆมั่งนะ เพราะว่า ซี แซด อาจบางคนอาจจะเบื่อก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นเกมซ้ำซากใช่ไหม เล่นเกมอยู่เกมเดียวอะ ใช่ปะ ก็อยากเล่นเกมอื่นให้ดูมั่งนะฮะ แต่ก็ไม่รู้อยากจะก็เล่นเกมอะไรนะ ก็เลยอยากให้ request กันมาหน่อยว่า เออ เกมนั้นดี เกมนี้ดีนะฮะ ไม่ request ก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ ก็จะเล่นเกมนี้ต่อไปนะครับ โอเค ก็โอ้ย เออ มันเป็นเหมือนจะเป็นลูกศรนะฮะ ให้เราไป สึกว่าไปข้างล่าง ไม่ใช่ดิ ทางนี้เหรอ นี้ก็ไปไม่ได้นะฮะ อืม ทางนี้ฮะ นี่ไง เป็นลูกศรชี้นะ ขวามุมบนนะฮะ ของหน้าจอ เออ ปราสาทมันจะคดเคี้ยวเคี้ยวรถอะไรขนาดนี้ โอเค เออ ไปทางไหนต่อล่ะ โอ้ มันขึ้นบนได้ฮะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง พระเจ้าโจ๊ก โอเค เออ เออ คือโดนตบทีเดียวตายเลยเหรอ โอ้โห อะไรมันจะโหดปานนั้น เออ เลยได้กลับมาเมืองเดิมเลย อะไรเนี่ย วาย ปวดหัวเลย ดูสิฮะ ได้กลับมาเมืองเดิมเฉยเลย แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ แต่ก็คุณมีเงินไม่พอนะฮะ แล้วจะวางขายอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้อ ไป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  ทำไมเขามีโพลิ่ง ไม่ใช่โพลิ่งดิ เขาเรียกอะไร สลามไหม ผมเรียก ผมจะเรียกสลามนะ เพราะว่ามันเหมือนสลามนะฮะ นี่ไงโบนัสออนไลน์ มาใหม่ฮะ นี่ไง อืม ซื้อฮะ เอามี point ออนไลน์ไม่พอ เวนละ แล้ว point ออนไลน์ดูจากตรงไหนล่ะนี่ ต้องออนไลน์ น่าจะใช่ฮะ รองทงรองเท้านี่ใส่ไม่ได้เลย ไหน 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 ช่างมันปะไร ไป ต่อ อืม สงสัยใส่แล้วฮะ น่าจะธนูนั่นแหละ อืม teleport สักนิดนะฮะ อะไร ไอ้บ้าเอ้ย ให้เราออกมาเฉยเลย เดี๋ยวเราไปดูรางวัลออนไลน์ของเราดีกว่า อ๋อ โอเค มาดูโบนัสออนไลน์ดีกว่า ก็ศูนย์ point เหมือนเดิมนี้ทำไมของมันเยอะจัง อยากได้หมวกนี่ ทำไงดี หมวกเวทมนต์ ไม่เป็นไร คือทิ้งไว้เป็นวันก็ได้ล่ะ ก็ได้รางวัลออนไลน์ใช่ไหม จัดไป จะเอาไว้สักเจ็ดวันเจ็ดคืน เดี๋ยวมา teleport ก่อน อืม ไม่รู้เมืองอะไรก็จิ้มจิ้มไปเถอะ ไม่เคยไป นะ โอ้ ทำไมมันร้อนอย่างนี้ พัดลมพัดลมไม่ได้เปิดเลยนะเนี่ย อืม โอ้ร้อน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  โอเค อืม ทำไมมันตายยากจังวะ เยี่ยม เก็บดีครับ รออะไรอยู่ เยี่ยมไป อือหือ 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 อะไรเนี่ย ให้ตายเหอะ ทำไมแต่งตัวเท่จัง พอยต์หาจากไหนนะ รอดูก่อนสักระยะหนึ่ง เฮ้ย ร้อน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  น้ำนี่กระโดดได้ไหมเนี่ย ฮะ โดดลงไป แช่มันสักเจ็ดวันเจ็ดคืนเนี่ย มันหายร้อนก่อนค่อยออกมาเนี่ย ค่อยขึ้นมาจากน้ำ โอ้โห ให้ตายเถอะ โลกอะไรมันจะร้อนขนาดนี้ ใครมันไปทำให้พระอาทิตย์โกรธวะ ขอโทษมันเลยนะ เออ ร้อนในใจจริงๆเลย โอ้ย อย่างกับอยู่ทะเลทราย อะไรเนี่ย ตีมันเข้าไป เก็บเวลจ็อบก่อนฮะ เพราะว่าเวลจ็อบตอนนี้ อัพสิครับรออะไร ไม่ใช่ status skill เย่ โอเค ยิงธนูได้สองอัน เวลสองแล้วฮะ ยิงมัน รู้สึกว่าจะเปราะกว่าเดิมอีกนะ archer เนี่ย กินยาแก้แพ้ก่อน ยาแก้แพ้อยู่ไหน ยาแก้แพ้อยู่ไหน นี่ไง ยาแก้แพ้ เยี่ยม โอเค เออ มันคืออะไร โอเค ต่อกันดีกว่า อืม อะไรมันจะ เลื่อนไวขนาดนี้ อื้อหือ ฟาร์มจ็อบได้อย่างดี อื้อหือ เยี่ยม อื้อหือ ปล่อยมันตีต่อไป เงียบไหมเนี่ย โอเค ไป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  จับจะเวลหกแล้ว จะเวลหกแล้ว เร็ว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  drop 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 เยี่ยม ขอบคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อืม อ่า โอเค พิงกี้ ขอตีหน่อย อืม กูจะตาย ให้ตายเถอะ เยี่ยม พิง กี้ มันนั่งอะไรตรงนี้เนี่ย แล้วก็ ตีให้ท่อหลุดเลย ท่ออะไรหลุด อ่ะ ตอนไหนไข่จะแตกเนี่ยฮะ ขี้บ่นจริงๆเลย อื้อหือ แมงวัน ตีหน่อย แมงวันนี่กระจอกจริงๆเลย ให้ตายสิ ตีไข่ดีกว่า จะเวลยี่สิบเอ็ดแล้ว เร็วๆดิ เร็วๆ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  รู้สึกว่า skill จะออกมาใช้ข้างนอกได้ปะ ได้ด้วย เยี่ยม เยี่ยม อ๋อ โอเค แล้วเปลี่ยนเป็นธรรมดาไงล่ะ โอเค อ๋อ ใช้กันอย่างนี้ฮะ อ๋อ อะไรมันจะง่ายได้ปานนี้ เออ ให้ติดตั้งลูกธนูก่อน หมดแล้วเหรอ สองร้อยลูกอะไรมันจะหมดเร็วปานนี้ อ๋อ ตีมันต่อ อือฮะ เก็บสิครับ อ๋อ ตีแรงกว่าเดิมซะอีก เยี่ยมไปเลย อือหือ ยี่สิบเอ็ดแล้ว อัพป้องกันไว้ เยี่ยมอะไรเนี่ย อ๋อ ได้ skill มาอีกแล้วฮะ ช่วยเพิ่มระยะยิงของธนูอัตราความแม่นยำบวกฮิตนั่นเองนะฮะ อ๋อ ฮิตหนึ่ง ฮิตสอง ฮิตสาม ฮิตสี่ ฮิตห้า ถึงบวกสิบกันเลยทีเดียวเชียว โอเค ฮิต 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 อืม แล้วก็ได้ โอ้โห แลมเป็ด อือหือ อะไรมันจะสะดวกสบายปานนั้น อือหือ มียา มีหมากฝรั่งอันนึง ไม่รู้ทำอะไรได้ เดี๋ยวอ่านแป๊บ โอเค ผมว่าเราควรจะ อืม จะ น่าจะหยุดคลิปแค่นี้ก่อนนะ เพราะว่า รู้สึกว่าอัดมานานแล้วนะ เดี๋ยวจะเบื่อกันซะเปล่านะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ ไม่ชอบก็ dislike ไปเลยนะฮะ ก็เพราะว่า จะได้รู้จะได้ปรับปรุงคลิปนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วมั้ง โอเค ไม่มีอะไรแล้วก็ สวีทดีมหวานๆฮะ บ๊ายบาย อิว ใส่หัวเลย <laughs> ใส่หัวเลย เออ ใส่หัว ใส่หัว เอาเมื่อกี้ยังใส่หัวอยู่เลย โอ้โห อะไรวะ
นี่ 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 ช่วยกันกด Like Subscribe share เพื่อติดตามคลิปต่อไปและไม่พลาดคลิปใหม่ ช่วยกันเยอะๆนะครับ